สวัสดีครับพบกับผมปีชายเช่นเคยนะครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by winwinpool นะครับจะเป็นตอนต่อเนื่องนะครับวันนี้ในตอนที่ ห้า ของตัว Complete นะครับ Swimming Pool System นะครับตอนที่ ห้า ผมจะคุยให้ฟังในเรื่องของตัว UV generator นะครับเข้ามาเกี่ยวข้องยังไงในระบบสระว่ายน้ำนะครับ ปกติแล้วเนี่ย UV เนี่ยปกติส่วนมากนะครับเขาจะใช้กับระบบ น้ำดื่มนะครับเนื่องจากว่า UV เนี่ยเป็น มันเป็นตัว disinfect หรือตัวฆ่าเชื้อโรคเนี่ยที่ เพียว หรือมันไม่มีตัวสารตกค้างว่างั้นเถอะถ้าเป็นเคมีตัวอื่นอย่างเช่นคลอรีนก็ดีหรือเป็น คลอรีนหลายๆแบบคลอรีนผงคลอรีนน้ำหรือคลอรีนจากเกลือก็ดีเนี่ยพวกนี้มันก็ยังมีตัวหลงเหลือตกค้างในระบบนะครับคลอรีนบางตัวก็มีสารก่อมะเร็งนะครับเพราะฉะนั้น หลายคนนะครับก็มองหาแนวทางที่จะเอามาช่วยในการ disinfect คือการฆ่าเชื้อโรคแทนนะครับคลอรีนนะครับแต่ว่า UV เองเนี่ยมันก็มีข้อเสียนะครับเพราะนั้นระบบสระว่ายน้ำหลายคนจึงไม่ถูกเอานำเอามาใช้นะครับก็จะหันไปใช้โอโซนนะครับโอโซนนี่ก็จะมี เทคโนโลยีค่อนข้างสูงแต่ว่าค่าใช้จ่ายนี่สูงมากนะครับว่ากันก็ถ้ามาตรฐานหน่อยถ้าสระใหญ่ๆก็ต้องคุยกันเป็นหลักล้านนะครับบางทีมันก็เป็นการลงทุนที่แบบก็ ไม่ค่อยคุ้มนะครับก็ บางทีเนี่ย ก็มันมันก็มีข้อดีแต่ว่าทุกอย่างมีข้อดีข้อเสียนะครับอย่างโอโซนเองเนี่ย มันดีจริงมัน pure จริงแต่ว่ามันไม่ residual มันไม่หลงเหลืออะไรให้เราเลยในสระนะครับพอมัน treat เสร็จเรียบร้อยมันบำบัดเสร็จเรียบร้อยมันก็หายไปเลยนะครับโอโซนก็คือตัวออกซิเจนสามตัวนะครับ อันนี้คุยกลับมาที่ตัว UV นะครับ UV มันมีข้อดีก็คือว่า มันเป็นหลอดไฟหลอดหนึ่งนะครับที่สามารถ generate นะครับ รังสีตัวนี้ออกมาเนี่ยบังเอิญว่ารังสีตัวนี้ที่เขาวิจัยมาแล้วมาฆ่าเชื้อโรคได้นะครับ เราเอามาติดไว้เป็นตัวสุดท้ายนะครับตัวสุดท้ายนี่เรียกว่า UV มันมีข้อเสียก็คือว่า ถ้าเราติดต้นทางเนี่ยถ้าระบบน้ำที่มันไม่ใสนะครับมันไม่ใสมันยังไม่ผ่านการกรองเนี่ย UV เนื่องจากว่ามันเป็นลำแสงนะครับพอมันยิงไปผ่านตัวตะกอนปั๊บเนี่ยมันก็จะเกิด มันทำหน้าที่ของมันได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับพอมันมีอะไรมาบังลำแสงปั๊บเนี่ยมันก็จะไม่ทำงานมันมันฆ่าเชื้อโรคไม่ได้เพราะงั้นเผื่อมีเชื้อโรคบางตัวที่แอบซ่อนอยู่หลังตะกอนตรงนั้นมันก็จะไม่ตายก็จะใช้ทำนี่ในการทำงานเยอะนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าติดตั้งนะครับก็ควรจะติดตั้งเป็นตัวสุดท้ายนะครับในระบบนอกจากตัวนี้มันมีข้อดีในเรื่องของความเพียวแล้วเนี่ย นะครับ ที่ WinwinPool ของเรานะครับนำเทคโนโลยีนี้มาใช้กับระบบสระว่ายน้ำแล้วก็มาใช้คู่งานกันคู่กันกับตัวระบบเกลือเนี่ย เพราะว่าระบบเกลือเองเนี่ยเป็นระบบที่หลายคนนะครับ พูดถึงแต่ข้อดีของมันแต่หลายคนไม่ค่อยพูดถึงข้อเสียของมันนะครับ WinwinPool ของเราก็รู้นะครับในข้อเสียของมันก็พยายามหาตัวที่มาเข้ามาช่วยนะครับในการทำงานของมันนะครับ ระบบเกลือเป็นระบบที่ดีอยู่แล้วนะครับ ก็คือคลอรีนที่มันผลิตออกมาเนี่ยมันมีค่า pH ที่เป็นด่างนิดหน่อยนะครับ ถ้า มีค่า pH ที่ที่ดีต่อผิวนะครับ ปกตินะครับค่า pH ถ้าเราเทียบกันถ้าถ้าเป็นกรดก็คือทำให้ร่างกายแก่นะครับ ถ้าเป็นด่างก็คือด่างก็คือเด็กเอาง่ายๆเพราะนั้นระบบเกลือมันดีอยู่แล้วเป็นด่าง แต่ว่ามันมีข้อเสียก็คือ คลอรีนที่มันผลิตออกมาเนี่ยมันไม่ residual มันไม่สามารถคงตัวในน้ำได้นานนะครับ มันก็ระระเหยหรือละลายไปกับสิ่งแวดล้อมได้ง่าย โดยเฉพาะ วันไหนที่มีฝนลงหนัก หรือว่าแดดจัดๆอะไรพวกนี้มันก็จะระเหยไปง่ายนะครับ เนื่องจากว่ามันไม่มีตัว stabilizer เหมือน คลอรีนประเภทที่เขาเรียกว่าเป็นคลอรีน คลอรีนเก้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือคลอรีนผงคลอรีนเกล็ดพวกนั้นจะมีตัว stabilizer หรือที่เขาเรียกว่า cyanuric acid นะครับ ตัวนี้คลอรีนตัวนี้ไม่มีเพราะนั้นระเหยง่ายนะครับ แล้วก็คลอรีนทุกประเภทนะครับ อีกข้อหนึ่งที่มันมีข้อเสียก็คือว่า พอมันผลิตออกมาแล้วเนี่ยคลอรีนมันมีอยู่ในหลายฟอร์มด้วยกันนะครับ ก็จะมีบางตัวเนี่ยเขาเรียกว่าที่มันเป็น by product ก็คือเป็นสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ในระบบนั่นเองนะครับ ก็จะเป็น ทำให้ระบบสระว่ายน้ำเนี่ยมีกลิ่นเหม็นนะครับ เพราะฉะนั้น น้ำใสดีอยู่แต่ว่าสภาพของกลิ่นโดยเฉพาะกลิ่นที่เป็นคลอรีนเนี่ยปกติถ้าเราทรีตเข้าไปเยอะๆโดสเข้าไปเยอะๆมันจะมีกลิ่นฉุนนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เรามี ยู วี เข้ามานี่คือข้อดีนะครับ ตัวหลักที่เราให้มันเข้ามาช่วยงานนะครับ ก็คือ ให้มันสามารถที่จะ ทำลายนะครับในสิ่งที่ไม่ไม่ดีที่คลอรีนมันสร้างขึ้นมานะครับหรือหลังจากที่คลอรีนมันทำปฏิกิริยากับ สารบางตัวแล้วเนี่ยโอเคฆ่าเชื้อโรคได้แล้วก็ทิ้งร่องรอยอะไรบางอย่างไว้ที่ไม่ดี ยู วี ตัวนี้จะเข้าไปแก้ไขให้นะครับ ก็ เวลาที่มันทำงานนะครับ เราจะให้มันทำงานนะครับ พร้อมกันเลยกับตัวระบบเครื่องเกลือหรือระบบปั๊มนะครับ ก็เวลาทำงานมันก็จะเห็นรังสีนะครับ เห็น แสงที่เป็นสีสีฟ้านะครับ เป็นสวยงามนะครับ หรือเป็นออกม่วงนิดนึงนะครับ บางยี่ห้อนะครับ ก็ แสดงให้เห็นว่านี่กำลังทำงานอยู่นะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ มีท่อเข้าท่อออกนะครับ input output ก็กลับเข้าไปในสระนะครับ หลอด ยู วี ก็จะมีอายุการใช้งานนะครับ เหมือนกับหลอดไฟทั่วไปนะครับ รายละเอียดปลีกย่อยตรงนั้นก็เดี๋ยวเราค่อย เข้าไปดูในรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ แต่เบื้องต้นตัวนี้ถูกออกแบบมาให้ใช้กับสระว่ายน้ำได้ดีนะครับ หรือจะใช้กับบ่อปลาก็ได้นะครับ เนื่องจากตัววัสดุมันเป็นตัวพลาสติกนะครับ สามารถใช้คู่กับสารเคมีได้ดีนะครับถ้าเป็นสแตนเลสนะครับ ก็จะไม่ไม่เหมาะสมกับระบบที่ หรือเป็นระบบเกลือนะครับ เนื่องจากว่าสแตนเลสจะไม่ไม่ค่อยถูกกับระบบเกลือ เพราะฉะนั้นตัววัสดุที่เราเลือกใช้นะครับ ก็เป็นพลาสติกนะครับ พลาสติกแต่ว่าเป็นพลาสติกที่ รับแรงดันระบบสระว่ายน้ำได้ ซึ่งเป็นระบบสระว่ายน้ำเป็นระบบที่ ไม่ได้ใช้แรงดันอะไรมากมายนะครับ pressure ต่ำนะครับ run กันอยู่ประมาณสักหนึ่งบาร์แค่นั้นเองนะครับวัสดุที่เป็นพลาสติกพวกนี้ก็ใช้ใช้งานได้ดีนะครับถ้าเขาออกสองนิ้วนะครับรับแรงดันและ flow rate ที่มาจากปั๊มได้ดีนะครับก็ ท่อ input ท่อ output นะครับก็ใช้งานง่ายๆแบบนี้นะครับแล้วก็มีหลายรุ่นนะครับตามขนาดสระมีสิบห้าวัตต์มียี่สิบห้าวัตต์มีห้าสิบวัตต์นะครับนะให้เราสามารถเลือกใช้งานได้นะครับตัวนี้นะครับ การันตีได้ว่าทำงานคู่กันไปเลยนะครับแล้วก็ได้ผลดีแน่นอนนะครับเข้ามาช่วยกันทำงานนะครับราคาไม่สูงเกินไปนะครับเมื่อก่อนนี้ที่ ผู้คนไม่นำเข้ามา ใช้เนื่องจากว่าการผลิตถ้าเป็นยี่ห้อที่มาตรฐานนะครับของยุโรปหรืออเมริกาก็ดีเนี่ยยูวินก็มีราคาที่ไม่แพ้กับโอโซนนะครับแต่ตัวนี้นะครับยี่ห้อ emaux นะครับตัวที่เรานำเข้ามาประกอบคู่กันนี้นะครับก็มาตรฐานเป็นพันของออสเตรเลียนะครับแต่ว่า ราคานี้ก็ถือว่า soft ลงมาเยอะนะครับเพราะนั้นก็มันจึงเป็นโอกาสที่ดีนะครับสำหรับผู้ใช้งานนะครับว่าเราควรจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะครับ ใช้งานนะครับควบคู่กันนะครับสระว่ายน้ำนะครับเป็น สิ่งสำคัญนะครับสำหรับคน มีสตังค์นะครับ ก็หลายคนนะครับที่มีความใส่ใจในสุขภาพนะครับพวกนี้ บางทีมันเป็นเรื่อง วิชาการที่ค่อนข้างจะละเอียดอ่อนนะครับแต่ว่าบางทีไม่ได้ถูกนำเสนออย่างถูกต้องนะครับก็เลยไม่มีโอกาสได้ใช้งานนะครับผู้รับเหมาที่บางคนไม่มีความรู้นะครับก็ใช้งานในระบบเดิมนะครับที่ใช้งานง่ายๆเช่นคลอรีนอย่างเดียวก็เพียงพอแต่จริงๆแล้ว เทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับหลายอย่างก็ถูกลงแล้วก็ให้เราเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ต้องการนะครับเทคโนโลยีหรือข้อมูลนะครับที่ทันสมัยนะครับการทรีทเมนต์นะครับระบบสระว่ายน้ำ water treatment ที่มีคุณภาพนะครับอุปกรณ์ที่มีคุณภาพนะครับก็ โทรเข้ามาที่ winwinpool ของเรานะครับศูนย์สองนะครับห้าศูนย์แปดหนึ่งสามสองหกถึงเจ็ดนะครับศูนย์สอง ห้าศูนย์แปด หนึ่งสามหกสามถึงสี่นะครับฝ่ายขายก็ต่อหนึ่งศูนย์เจ็ดถึงหนึ่ง หนึ่งสองสามถึงหนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับหรือจะเข้ามาปรึกษากับผมปรีชาก็ได้นะครับผมอยู่ออฟฟิศทุกวันนะครับก็เบื้องต้นนะครับระบบ สระว่ายน้ำ complete นะครับ ทบทวนอีกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็มี นะครับระบบ filtration ก็คือระบบกรองนะครับ ลูกค้าจะเลือกเป็นกรองทรายก็ได้นะครับหรือจะเป็น กรองผ้าก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับงบประมาณ ก็ filtration เสร็จนะครับกรองใสแล้วก็ควรจะมีการ treat นะครับการ disinfection หรือการฆ่าเชื้อโรคนะครับ ด้วยเทคโนโลยีด้วย การบำบัดที่ ทันสมัยแล้วก็ มีความเพรียวมากขึ้นนะครับก็เป็นระบบเกลือและก็ ยู วี ควบคู่กันนะครับระบบสุดท้ายก็คือระบบ instrument ระบบวัดภูมินะครับที่ ก็คือ เรามีเครื่องมือดีนะครับหากเราไม่มีการควบคุมบางทีมันก็อาจจะเป็นข้อเสียได้นะครับเพราะนั้นก็ควรจะมีตัวควบคุมที่เป็นมาตรฐานอยู่ตลอดเวลาก็คือ มีเรามี คลอรีน controller นะครับแล้วก็ pH controller นะครับ มาตรฐานทั้งสองอย่างนะครับเพราะนั้นก็ระบบนี้เราจึงเรียกว่าเป็นระบบ complete นะครับถ้าต้องการระบบ complete ที่ใช้งานง่ายแล้วก็ ผู้รับเหมาก็ดีหรือเจ้าของบ้านก็ดีนะครับ ถ้าต้องการระบบที่ง่ายๆแบบนี้ก็ซื้อไปยก ยกไปวางตั้งได้เลยก็เข้ามาหาเราที่ WinwinPool นะครับระบบปีชามีเพียงแค่นี้นะครับวันนี้ขอบคุณครับ